สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนทุกๆวันนะคะ ถ้าครูนูได้มีเวลาว่างช่วง6 โมง <laughs> ก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมธรรมชาตินะคะ เพราะว่า ครูนูเป็นคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรามาอยู่นอกสถานที่มาแบ่งปันความรู้อยู่นอกสถานที่นะคะ มันทำให้เราแบบ มีแบบความรู้สึกแบบโล่งๆโปร่งสบายอะไรแบบนี้นะคะ และสมองมันโล่งกว่าการที่ไปนั่งไลฟ์อยู่ในบ้านนะคะ เพราะมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะทำให้เราเองก็เป็นธรรมชาติของตัวเราด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ คุณนุก็มีความรู้ดีๆ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ เรามาชมธรรมชาติกันตอนนี้เดี๋ยวคุณนุ รู้สึกว่าภาพมันจะ แดงๆไหมคะ หรือว่ายังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณนุขอดู ทางนี้แจ่มกว่าไหม ทางนี้แจ่มกว่าเนาะ <laughs> ทางนี้แจ่มกว่านะคะ ฉะนั้นแล้วหรือว่าจะมืดแล้วไม่รู้เนาะ แต่เวลาที่ออกมาไลฟ์ข้างนอกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่น และก็มีพลังบอกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ อย่าลืมสนับสนุนตัวเองด้วยนะคะ การที่คุณออกมาไลฟ์เหมือนที่คุณนูเคยบอกทุกวันนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราได้ออกมาไลฟ์มาออกมาแบ่งปันความรู้ เราควรที่จะแชร์ตัวเองออกไป เพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็นเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า
อ๋อโอเคนะคะดีเนาะ
วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือน
เดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ
แต่เวลาที่ออกมาไลฟ์ข้างนอกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นและก็มีพลัง
สดชื่นมีพลังจริงๆค่ะ
บอกไม่ถูกนะคะ
เวลาที่ออกมา
เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะอย่าลืมสนับสนุนตัวเองด้วยนะคะ
มันไม่ต้องแบบเกร็งนะคะ
การที่คุณ
สีแดงเสื้อเหรอคะ
ออกมาไลฟ์เหมือนที่คุณนูเคยบอกทุกวันนั่นแหละค่ะ เวลาที่เราได้ออกมาไลฟ์มาออกมาแบ่งปันความ
โอเค แต่ว่าคุณดูว่ามันโอเคแล้วนะคะภาพ
เราควรที่จะแชร์ตัวเองออกไปเพื่อที่จะให้
เครื่องนี้ก็โอเคแล้วนะคะไม่แดงมากเนาะเพราะว่า
คนอื่นได้เห็นเราด้วยนะคะ
โอเคแล้วเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อโอเคนะคะ ดีเนาะ
มี
เดี๋ยวคุณนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ ดูแลให้ <laughs> เราต้องคอยดูแล นะคะ
เวลาที่ออกมา
ถ้าวันนี้นะคะ คุณออกมา
มันไม่ต้องแบบ
เอา โอ้เสียงดังเกินไปนะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ ๆ แล้วนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่า แรกๆอาจจะดูไม่ perfect <laughs> อาจจะดูไม่ perfect นะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะทำไปก่อนเลยนะคะ คุณว่าการที่เราได้ออกมานอกสถานที่นั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราหลาย ๆ คนมีพลังและมันรู้สึกเป็นอิสระมันโล่งนะคะครูหนูก็เลยชื่นชอบการออกมาอยู่หน้ากล้อง อยู่ตามท้องทุ่งนาบ้างอยู่ตามธรรมชาติบ้างนะคะ แต่ถ้าใครมีโอกาสที่ว่าไปตามร้านกาแฟไปตามห้างนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเพราะการที่เราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนสถานที่มันจะทำให้เราได้รับพลังงานใหม่ๆ ได้รับไอเดียใหม่ ๆนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนอยากจะทำธุรกิจให้รุ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็จะต้องมีเทคนิคเช่นเดียวกันค่ะ เพราะการทำธุรกิจในยุคนี้นั้น ส่วนใหญ่แล้วเนาะมันก็จะเป็นธุรกิจในโลกออนไลน์มากกว่าเนาะคุณนูว่านะคะ ธุรกิจในโลกออฟไลน์ก็ยังมีคนที่ทำอยู่ในตอนนี้ก็คือเราก็ทำไปด้วยแล้วก็ถ้ามันจะให้ดีที่สุดคือการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ทำควบคู่กันไปค่ะเพราะว่าในอนาคตวันข้างหน้านั้นนะคะเราจะรู้เลยและเราก็รู้อย่างแน่ชัดนั่นแหละค่ะว่าโลกออนไลน์น่ะมันมาแรงมากๆมันจะไม่สามารถทำให้ใครที่ยังไม่กล้าที่จะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ร่วมด้วยนะคะอาจจะทำให้รู้สึกตัวเองว่าอุ๊ยฉันน่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่รู้จักครูนูแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้ววันนี้เทคนิคที่ครูนูได้นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายๆค่ะซึ่งเราเองก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้พาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะภาพแจ่มเสื้อสวยนะคะสีสันเนาะ ฉะนั้นแล้ว สิ่งแรกสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องรู้ว่าการที่คุณจะทำธุรกิจนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะคิดถึงนะคะไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์น้องโบ๊ทเลยวันนี้น้องโบ๊ทได้ทักได้ไลฟ์หรือเปล่านะคะช่วงนี้ครูพี่นูก็เรียนนะคะก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปไลฟ์ของใครนะคะ ถ้าเรามีเวลา ไม่ใช่ว่ามีเวลาถ้าเราจัดสรรเวลาว่างตอนไหนก็จะเข้าไปชมเชียร์ทุกคนค่ะเพราะว่าถึงแม้ไม่ได้เข้าไปแต่ใจเราอยู่ใกล้กันเสมอใช่ไหมคะ mastermind ทุกคนรักทุกคนมากเลยนะคะ สิ่งสำคัญวันนี้เราเองจะต้องรู้เลยว่าถ้าเราอยากจะให้ธุรกิจของเรานะคะรุ่งนะคะเราจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตค่ะ ในตอนนี้เรารู้เลยว่าอนาคตของทุกคนบนโลกใบนี้มันคือออนไลน์ใช่ไหมคะ ไลน์แล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณนูเข้าไปดูไปเม้นไปให้พลังใจกันเนาะเพราะน้องโบ๊ทก็ยังมาให้พลังคุณนูนะคะคุณนูก็เข้าไปให้พลังใจน้องโบ๊ทนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเรียนรู้ใหม่ๆก็คือการขึ้นมาทำออนไลน์นั่นเองนะคะอย่างครูนูอย่างน้องโบ๊ทและทุกๆคนที่เข้ามาชมครูนูไม่ว่าจะสดและย้อนหลังเรารู้ว่าอนาคตของเรานั้นจะขาดไม่ได้ก็คือออนไลน์เราเลยพากันศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะการขึ้นมาสร้างตัวตนนะคะเพราะถึงแม้วันนี้คุณอาจจะยังไม่รู้เอ๊ะฉันจะเอาอะไรมาขายฉันจะทำอะไรกันก่อนดีแต่เราขึ้นมาก่อนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะถ้าเรายังเอาตัวเองอยู่แต่ในโลกออฟไลน์ทั้งๆที่รู้ว่าออนไลน์มันมาแรงมากๆขนาดตัวของเราเองก็ยังสั่งสินค้าทางออนไลน์นะคะเห็นคนอื่นไลฟ์เห็นคนอื่นมาให้ความรู้เราก็ยังเข้าไปดูเขาเลยค่ะฉะนั้นแล้วเราเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขึ้นมาเป็นผู้สร้างด้วยตัวของเราเองค่ะการที่เราขึ้นมาสร้างเป็น บนโลกออนไลน์สร้างตัวตนนะคะสร้างเส้นทางสู่อิสรภาพทางด้านการเงินทางด้านเวลาสร้างอิสรภาพที่มั่นคงให้กับชีวิตของเรานี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังเรียนรู้เรื่องราวของอนาคตค่ะเพราะอนาคตคือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เท่านั้นค่ะถ้าอยากที่จะทำธุรกิจให้รุ่งตลอดไปนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องพาตัวของเราเองค่ะเข้ามาคบหา สิ่งที่มันอยู่ในโลกอนาคตค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนาะอย่างเรื่องคอมพิวเตอร์อย่างโทรศัพท์มือถือแบบสไลด์เมื่อก่อนก็ยังไม่มีใช่ไหมคะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะ โค้ชพิมพ์ก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องราวของอนาคตเนาะเพราะว่าเราทุกคนรู้ว่าถ้าอนาคตของเราอยากจะให้ตัวเองอ่ะ เจริญรุ่งเรืองนะคะในหน้าที่การงานนะคะในอิสรภาพที่เราต้องการเราก็จะต้องคอยศึกษาเรื่องราวใหม่ๆที่มันเป็นไปตามโลกของเราเนาะ ทันสดขอบคุณมากค่ะโค้ชพิมพ์ ยังสว่างไสวนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สองวันนี้ถ้าเราอยากจะให้ธุรกิจของเรารุ่งนะคะเราต้องรู้ไว้เลยว่าเราจะต้องเป็นผู้ทำนะคะในสิ่งที่คนอื่นเขายังไม่ทำกันค่ะอย่างการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นี้นะคะไม่ใช่ว่าเราอ่ะคนทำกันเยอะแต่ว่าเราขึ้นมาทำนี่หมายความว่าเป็นเทรนด์ใหม่หรือเปล่านะคะนั่นก็คือสิ่งใหม่ที่เราทุกคนกำลังทำกันนั่นมันถูกต้องแล้วค่ะเพราะเราจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆนะคะอย่างเช่นวันนี้เราเห็นว่าคนทำกันเยอะแยะแล้วอย่างครูนูเห็นคนทำกันเยอะแยะเยอะเยอะแยะ <laughs> ยังลิ้นพันกันพูดผิดพูดถูกนะคะบรรยากาศสวยเนาะขอบคุณค่ะครูพิมพ์โค้ชพิมพ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะรับเลยนะคะความสวยและก็ความสดชื่นสดใสเนาะเก็ตเลยเนาะเพราะว่าเราเองอยากให้ธุรกิจของเรารุ่งถึงแม้วันนี้คุณเองอาจจะยังไม่มีธุรกิจนะคะแค่เป็นพนักงานประจำอะไรแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจของเราโดยการมาเป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆค่ะผู้นำในเรื่องใหม่ๆก็คือการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั่นเองเพราะถ้าเราขึ้นมาออนไลน์เราจะรู้เรื่องราวที่มันใหม่สำหรับเราตลอดเวลาค่ะไม่มีคำว่าตกยุคไม่มีคำว่าตกเทรนเลยเนาะเพราะว่าเราเป็นคนรักการเรียนรู้ใช่ไหมคะอย่างเราเห็นว่าคนทำกันเยอะแล้วขึ้นมาไลฟ์เต็มหมดเลยไล่หน้าฟีดไปทางไหนก็เห็นคนออกมาไลฟ์หมดแต่รู้หรือเปล่าอย่างครูนูเองขึ้นมาไลฟ์เนี่ยคนทั่วหมู่บ้านก็ยังไม่มีใครทำใช่ไหมคะเราต้องโฟกัสในจุดนี้เราอย่าไปโฟกัสว่าขอบคุณค่ะโค้ชทีมเราอย่าไปโฟกัสว่าคนทำกันเยอะแล้วคนที่ทำกันเยอะแล้วอ่ะคนบนโลกใบนี้ไม่ได้ว่าคนใกล้ๆตัวเราไงเราอ่ะมีจุดประสงค์ที่ว่าถ้าเราทำสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วเราจะสามารถช่วยผู้คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา อย่าคิดว่าเอ๊ะอย่างโค้ชพิมพ์คิดว่าอุ๊ยโค้ชพิมพ์ทำแต่คนอื่นก็ทำกันเยอะแล้วถ้าโค้ชพิมพ์อย่างครูนูน้องโบ๊ทคิดว่าคนก็ทำกันเยอะแล้วฉันคงไม่ใช่ผู้นำในเรื่องใหม่หรอกเราไม่ได้โฟกัสคนที่ทำด้วยกันไงคะเนาะเราโฟกัสเฉพาะคนที่เขายังไม่ได้ทำนะคะถ้าเราโฟกัสไปถึงคนที่เขายังไม่ทำเราจะมีพลังที่จะทำมันต่อไปค่ะแต่ถ้าเราโฟกัสไปถึงคนที่ทำกันเยอะแยะไล่ไปทางไหนเพื่อนเราก็ทำหมดแล้ว เห็นไหมคะว่าเราบอกว่าเพื่อนเราอ่ะ ใช่ไหมคะโค้ชพิมพ์เนาะเราก็เลยอยากจะเป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆให้กับผู้คนที่เขายังไม่ได้ทำทางบ้านเราอ่ะอย่างน้อยเราก็เป็นผู้นำเขาแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราไล่ไปทางไหนก็เห็นแต่เพื่อนเราทำเห็นไหมว่าเราเห็นแต่คนที่เป็นเพื่อน mastermind เราเนี่ยทำกันแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย ฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เรามาจุดประกายความฝันของเราว่าอุ๊ยถ้าฉันอยากจะทำธุรกิจต่อไปหรือว่าแม้กระทั่งการที่ฉันเริ่มทำธุรกิจสิ่งไหนแล้วก็ตามอยากจะให้มันรุ่งนั้นเนาะโค้ชพิมพ์เนาะเราจะต้องทำมันต่อไปเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรากลายเป็นผู้นำในทางความคิดที่ดีเยี่ยมและเป็นผู้นำอนาคตใหม่ให้กับผู้คนอย่างมากแน่นอนค่ะ เพราะว่าโลกอนาคตนั้นวันหน้านะทุกคนจะต้องขึ้นมาอยู่ณจุดนี้แล้วถ้าเราขึ้นมาก่อนนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วใช่ไหมคะและฉะนั้นแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะเทคนิคสิ่งที่3วันนี้ก็คือเราจะต้องรู้นะคะ ว่าการตลาดในยุคนี้สำคัญที่สุดนะคะ การตลาดออนไลน์นั่นเองค่ะที่เป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ถ้าเรากัดไม่ปล่อยใช่ค่ะโค้ชพิมพ์ครูนุก็กัดไม่ปล่อยเช่นกันค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรากัดไม่ปล่อยนะคะเล่นไม่เลิกถึงมันแน่นอนค่ะอย่าคิดว่าเราอ่ะจะเป็นวันนี้ครูนูโชคดีนะคะมากๆเลยสวัสดีค่ะโค้ชตาโชคดีได้ไปฟังคลิปของครูเอนะคะเลยทำให้ครูนูมีพลังขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะครูเอบอกว่านะคะถ้าคุณอยากที่จะทำอะไรให้รุ่งสักอย่างหนึ่งนะคะคุณต้องรู้ไว้เลยว่ามันจะมีเหมือนเตาแก๊สกับเตาถ่านเตาแก๊สมันอาจจะร้อนเร็วนะคะแล้วก็วอดเร็วค่ะแต่ถ้าเราเป็นเตาถ่านนั้นนะคะมันจะอยู่ได้นานค่ะขอบคุณมากค่ะโคตาถ้าเราเป็นเตาถ่านมันจะเหมือนว่ามันมีถ่านแล้วมันก็จะอยู่นานนะคะอย่างเช่นวันนี้เรากำลังเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะอย่างเช่นการทำการตลาดวันนี้เราอยากจะให้ธุรกิจเรารุ่งใช่ไหมคะเราการที่เราออกมาสร้างตัวตนก็เป็นการสร้างแบรนด์เป็นการสร้างแบบ การตลาดออนไลน์ให้กับตัวเราเราจะไปทำการตลาดออฟไลน์ก็ไม่ได้แล้วเนาะเพราะการตลาดออนไลน์มันเป็นพลังทวีนะคะการตลาดออนไลน์คือการที่ทำให้คนรู้จักเราเยอะและมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆคนรู้จักเราเยอะแยะมากมายอย่างครูนูอยู่พะเยายังไปรู้จักโค้ชตาโค้ชพิมพ์โค้ชพิมพ์โคราชน้องโบ๊ทปัตตานีใช่ไหมคะโค้ชตาโค้ชตาก็อยู่ทางใต้ใช่ไหมโค้ชตาอยู่จังหวัดไหนเอ่ยเนาะเห็นไหมเรายังรู้จักกันมากมายเพราะว่าเรามาขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์นั่นเองถ้าวันนี้อย่างเช่นเมื่อก่อนถ้าเราอยากจะทำการตลาดในโลกออฟไลน์เรามีร้านขายสินค้าเราอยากจะให้คนรู้จัก เราก็จะต้องแจกใบปลิวใช่ไหมคะสวัสดีค่ะครูยุ้ยอุ้ยวันนี้ไปชมคลิปของครูยุ้ยไลฟ์ของครูยุ้ยชอบมากๆเลยค่ะมีความสุขฟินตามเลยค่ะ <laughs> ซากุระถ้าคุณนูอยู่โคราชนะคะคุณนูจะไปหาครูยุ้ยตอนนั้นเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะการทำการตลาดออนไลน์มันก็ดีแบบนี้แล้วเนาะเราจะต้องเริ่มมาทำการตลาดออนไลน์ด้วยการเอาหน้าของเรานี่แหละออกกล้องเพราะการเอาหน้าออกกล้องนั้นสวัสดีค่ะโค้ชมนขอบคุณมากเลยนะคะ เอาหน้าเราออกกล้องจะทำให้ผู้คนรู้จักเราเยอะขึ้นไม่ต้องไปแจกใบปลิวเหมือนการทำการตลาดออฟไลน์แล้วเนาะการใช้การตลาดออนไลน์นี่มันเป็นพลังทวีแค่เราอยู่ที่บ้านแต่เราขึ้นมาไลฟ์หน้ากล้องเราสามารถทำให้ผู้คนรู้จักเราได้มากมายทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้เนาะเราต้องคิดไปถึงสิ่งที่มันกว้างใหญ่นะคะไม่ได้คิดถึงระดับแค่หมู่บ้านระดับจังหวัดระดับประเทศเราคิดไปถึงระดับโลกเลยเนาะและในขณะนี้เราก็ทำการตลาดเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกยังไม่ถึงโลกใหญ่แต่ก็อยู่ในโลกของเราค่ะ เนาะเราจะต้องทำการตลาดออนไลน์ให้เป็นโดยการเอาหน้าของเราออกกล้องและมาทำเป็นแบรนด์เพราะว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรให้รุ่งให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเราจะต้องรู้จักการทำการตลาดก่อนเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราทำการตลาดคนรู้จักเราแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะคนมนรักเช่นกันนะคะ คนรู้จักเราแล้ววันหนึ่งถ้าอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณนูขายสบู่คนรู้จักคุณนูแล้วลูกค้าก็เยอะแล้วแล้วอีกวันหนึ่งคุณนูไปขายแชมพูทุกคนก็ต้องจะซื้อกับคุณนูเพราะว่าเราทำการตลาดมาดีมากแล้วนะคะแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์ไม่มีใครรู้จักหน้าไม่รู้จัก นิสัยเราไม่เคยเห็นเราพูดไม่เคยเห็นเราไลฟ์เวลาที่เราขายสินค้ามีการแค่ยิง ad แต่ไม่เคยเห็นหน้าเมื่อก่อนจะใช้แต่ยิง ad ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราสามารถขึ้นมาเอาหน้าออกกล้องเขารู้จักเราแล้วก็เราสามารถไปยิง ad ต่อได้แบบนี้มันเป็นการทำการตลาดที่ดีกว่ากันเยอะเลยค่ะเพราะคนรู้จักเราไม่ว่าวันหนึ่งเราจะขายอะไรแล้วก็เลิกขายสิ่งไหนมาขายของใหม่เขาก็จะซื้อกับเราขั้นแรกเลยเราจะต้องมาทำให้คนรู้จักและรักเราก่อนนะคะจงเป็นเตาถ่านนะคะอย่ารีบร้อนเป็นเตาแก๊สนะคะถ้าเราเพิ่งสร้างตัวตนนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไปค่ะอย่าเร่งตัวเองอย่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะคะใส่แค่เพียงพอค่ะเพราะว่าสิ่งไหนก็ตามถ้าเรายิ่งเร่งนะคะมันก็เหมือนกับว่ายิ่งจะตายเนาะ <laughs> ยิ่งจะไม่เติบโตนะคะเหมือนการปลูกผักผลไม้ของเราเช่นกันค่ะถ้าเราเร่งมันเยอะๆอ่ะมันก็จะไม่โตค่ะแต่ถ้าเราแบบใส่ปุ๋ยพอประมาณรดน้ำพรวนดินพอประมาณนะคะเราก็จะสามารถเป็นต้นไม้ที่มั่นคงยั่งยืนนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูนำ3เทคนิคที่จะทำให้คุณทำธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะและสำคัญคือสิ่งแรกการที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยพี่เรืองขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ยุงกัดแล้ว สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเราจะต้องเรียนรู้การตลาดเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอนาคตก็คือการทำออนไลน์นั่นเองเนาะอย่างพวกเรา mastermind ทุกคนมาเจอกันในที่นี้ก็เพราะว่า การเรียนรู้รักการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตไม่ไปเรียนย้อนหลังเกี่ยวกับการทำการตลาดออฟไลน์แล้วเนาะ แล้วสิ่งที่สองเลยวันนี้เราจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆให้กับผู้คนนะคะอย่าคิดว่าวันนี้การขึ้นมาสร้างตัวตนการออกมาไลฟ์สดเราเห็นคนทำกันเยอะแยะไล่สไลด์หน้าฟีดก็เห็นเพื่อนทำกันเยอะแยะ mastermind ทำกันมากมายอุ๊ยแล้วฉันทำมันจะมาถูกทางหรือเปล่านะคะอย่าไปโฟกัสกลุ่มที่ทำแล้วเราต้องโฟกัสถึงคนที่ยังไม่ทำค่ะอย่างครูนูกับโค้ชพิมพ์บอกว่าในหมู่บ้านยังไม่มีใครทำเลยนั่นหมายความว่าเราก็กลายเป็นผู้นำในสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะจงเป็นผู้นำในสิ่งใหม่อย่าไปทำตามใครค่ะไม่ใช่วันนี้ออกมาไลฟ์แล้วแล้วมีคนบอกว่าอุ๊ยจะทำไปทำไมไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะแล้วก็ล้มเลิกไปนะคะจงเดินหน้าต่อไปกัดไม่ปล่อยเล่นไม่เลิกคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนและกลายเป็นผู้นำในด้านดีเป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีแน่นอนค่ะแล้วก็สิ่งที่3วันนี้เลยนะคะเราจะต้องรู้ว่าการที่คุณจะให้ธุรกิจของคุณรุ่งนั้นนะคะคุณจะต้องรู้จักการทำการตลาดค่ะและการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ตัวตนนะคะการเอาหน้าคุณออกกล้องนั่นเองเพราะเวลาที่เราเอาหน้าออกกล้องก็จะมีคนรู้จักเรานะคะวันนี้เราอาจจะยังไม่มีสินค้าขายแต่พอเราทำความรู้จักกับผู้คนเขารู้จักเราเขารักเราแล้วนะคะวันหนึ่งเราอาจจะมีสินค้ามาขายนะคะคนก็จะซื้อกับเราค่ะหรือวันนี้คุณทำธุรกิจมีสินค้ามาขายแล้วพอวันหนึ่งคุณเปลี่ยนสินค้าขายตัวอื่นก็มีคนซื้อของคุณแน่นอนค่ะคุณจะขายอะไรนะคะคุณก็ขายได้ต้องเอาตัวเราขึ้นมาทำการตลาดก่อนนะคะสำคัญที่สุดเลยยุคนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะขอบคุณทุกการไลฟ์การแชร์ของครูนูนะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กันไม่ว่าจะอายุที่ไหนแล้วก็มาเจอกันเพราะเรารักการเรียนรู้นี่แหละเนาะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย